สวัสดีครับมาดูผลหวยหุ้นของฮั่งเส็งของวันพุธนะครับ พุธที่ เก้า กุมภานะครับ สองตัวบนนะครับ เลขชุดที่ หก คือเลข หนึ่งหก รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัว คือกดตั้งแต่ เก้าสองเก้าสาม นะครับ ไล่ไป เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไล่ไปถึง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ไล่ไปถึง สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ เลข หนึ่งหก นะอันนี้ต่อมาจากวันจันทร์อังคารนะครับ ก็ครบๆคือสี่ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ ท่านจะกดครบหรือเลือกตัดออกบ้างก็ได้นะครับ ส่วนท่านที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละร้อยนะครับ เพราะมันค่อนข้างคุ้มนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งก็ถูกถูกรอบเช้าไปนะครับ ห้างเช้าสองบนหนึ่งหกนะครับ ถูกรอบเช้าไปนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ